นับจากนี้ไปนะมีเรื่องหนึ่งที่เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้ร่วมกันคิดด้วยติดตามและทางพี่น้องคนพิการจะได้ติดตามไปพร้อมกันด้วยจะพาไปรู้จักเครือข่ายนะเครือข่ายของคนพิการหรือเป็นช่วงนี้เป็นช่วงเครือข่ายคนพิการและคนพิการต้นแบบ วันนี้ได้รับความกรุณาจากทางท่านรองประธานชมรมคนพิการไทยใจอาสาชมรมคนพิการไทยใจอาสานะครับ ท่าน รองประธานสมพงษ์รักโคตรครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านรองประธานชมรมคนพิการไทยใจอาสาเนี่ยขอความรู้หน่อยเถอะว่า มันมาจากไหนมาจากไหนขอความรู้หน่อยเถอะ
ฮัลโหลครับ
ครับได้ยินไหมครับ คุณสมพงษ์ได้ยินไหมครับ
เสียงไม่ค่อยชัดอ่ะ
เสียงไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวปรับเสียง
เปิดเรื่องเสียง
เร่งเสียงให้คุณสมพงษ์ฟังหน่อยนะ คุณสมพงษ์รักโคตรเนี่ยเป็นรองประธานชมรมคนพิการไทยใจอาสาคุณสมพงษ์ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าชมรม
ครับ ครับผม
คนพิการใจอาสาเนี่ยนะครับ เริ่มต้นมายังไงและมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการอะไรครับเชิญครับ คุณสมพงษ์
เปิดตั้งขึ้นปีกัน
ปี 2556
ครับผมชมรมของเราก่อตั้งขึ้นมา
ครับ
ได้ประมาณ
ได้ยินไหมครับคุณสมพงษ์
ได้ยินครับได้ยินครับแต่มาเลยแต่มาเลย
เออ
ครับผมก็มีวัตถุประสงค์ เราไอ้ก็หนึ่งครับด้านสังคมนะครับเพื่อสนับสนุนให้คนพิการเข้าสู่สังคมนะครับ เรื่องสิทธิ์นะครับ
ครับ
เพื่อส่งเสริมให้คนพิการเข้าถึงสิทธิ์อย่างเสมอภาคและเท่าเทียม
ครับ
โดยไม่ถูก เลือกปฏิบัตินะครับ
ครับ
ครับคนที่สามก็ประสานส่งต่อนะครับเพื่อให้คนพิการ ให้มีคำปรึกษาและส่งต่อคนพิการ ไปหน่วยงาน เป้าหมาย ที่ต้องการนะครับ
ครับ ตอนนี้สมาชิกของทางชมรมคนพิการไทยใจอาสาเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ครับ
ข้อที่สี่ก็ ล่าสุดนี้150ประมาณนี้ครับล่าสุด
150 คนแล้วถ้า
เพราะว่า เสียชีวิตไปด้วย
ครับแล้วทาง150 คนเนี่ยเราดูแลกันยังไงครับ
ตอนนี้เราก็มีโครงการนะครับโครงการ ลงพื้นที่ เยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็ฟื้นฟู ฝึกทักษะ การดำรงชีวิตอิสระด้วยนะครับ
ขอโทษทีคุณสมพงษ์ชมรม คนพิการใจอาสาเนี่ยเราตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้สำนักงาน ตั้งอยู่ ในตัวเมืองอุบลนะครับ
อยู่อุบลราชธานีเพราะฉะนั้นพี่น้องเมืองอุบลก็จะรู้จักว่าตรงจุดนี้ จะอยู่ใกล้กับอะไรถนนอะไรครับเนี่ย
ถนนอะไร
ถนนชบาลานอก
ครับ
ชบาลานอกตำบลในเมืองค่ะ
อยู่ในเมืองนะ และดูแลคนในพื้นที่150คนที่อยู่ในอุบลราชธานีใช่ไหมครับ
ครับ มีสมาชิกก็อยู่ต่างอำเภอด้วยนะครับต่างอำเภอก็
ครับ
ถ้ามีการประชุมก็ร่วมมาประชุมที่ในตัวเมืองเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่เราก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะครับ
แล้ว ครับ เรามีการส่งเสริมอาชีพยังไงครับ
เสียง
เราก็มีการฝึกอาชีพนะครับฝึกอาชีพทำโครงการฝึกอาชีพให้
แต่พี่น้องที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้นะ มีแต่ละคนแต่ละคนนี่มี ความพิการเนี่ยอย่างหลากหลายไหมหรือยังไง
ของเรา ที่ชมรมเราดูแลคนพิการทางการเคลื่อนไหวครับ
อ๋อทางการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นก็คือการสื่อสารกันได้นะ
ครับ
แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพกันได้
ครับ
นะ แล้ว รายได้ที่พี่น้องคนพิการที่อยู่ด้วยกันเนี่ยแต่เขามีมาจากทางไหนบ้างครับ รายได้ที่เขาทำมาหากินเนี่ยมาจากทางด้านไหนบ้างครับ
ส่วนหนึ่งที่เราฝึกอาชีพไปก็ทำงาน ไป ประกอบอาชีพอิสระนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ
โอ้เลี้ยงปลาก็ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้โอ้
แต่อีกส่วน หนึ่งที่เราส่งเสริมให้ทำงานมาตรา35นั่นนะครับ
โอ้ มีหน่วยงานไหนมาสนับสนุนบ้างไหมครับ
หน่วยงานตอนนี้ แล้วก็ของงบประมาณจาก สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จาก จังหวัดเนี่ยนะครับ
ครับ ทีนี้ถ้าหากว่าจะไปชมว่าทาง ที่ทางชมรม คนพิการไทยใจอาสาเนี่ย เขาจะเข้าไปชมที่ไหนบ้าง ทางเพจทางอะไรมีไหม
ค่ะเพจ Facebook เราชมรมคนพิการไทยใจอาสาคลิกเข้าไปเลยค่ะ
อ๋อคลิกเข้าไปเลยนะพิมพ์เข้าไป Facebook แล้วก็พิมพ์ว่าคนพิการใจอาสาปุ๊บนี่จะมี
ชม คำว่าชมรมคนพิการไทยใจอาสามันจะขึ้นเลยค่ะ
โอ้ดีจังเลยผมคุยกับคุณอะไรครับ
อ่อนจันทร์สิทธิพักษ์ค่ะเป็นผู้ช่วยคนพิการ
คุณ โอ้ดี
และก็เป็นผู้ช่วยชมรมด้วยค่ะ
อ่อนคุณอ่อนจันนะ คุณอ่อนจันทีนี้เนี่ยแต่พี่น้องคนพิการที่เราดูแลอยู่เนี่ยเวลาไปดูแลเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรคกันไหม
ค่ะ ค่ะ บางท่านก็แรกๆก็มีค่ะแต่ว่าพอหลังๆเราเข้าไปช่วยหรือไป ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเหมือน
อืม
ชีวิตอิสระเขาน่ะ
ครับ
แรกๆเขาก็ ไม่ค่อยเหมือนเขาไม่ค่อยอันนี้เรามันเหมือนดูเราไม่
อืม
ยังไม่คุ้นเคยไง
ครับ
ยังไม่คุ้นเคยกับเราพอเราเข้าไปอีกนานๆครั้งเขาก็เริ่มคุ้นชินเขาก็ จิตใจเขาก็เริ่มดีขึ้นเขาเข้มแข็งเขาก็อยากออกสู่สังคมนั่นนี่เขาก็อยาก
อื ม
เห็นทีมงานเรามีผลงานยังไงเขาก็อยากติดตามเขาก็คลิกเข้าไปในชมรมเราแบบนี้แหละค่ะ
อืม แล้วถ้าว่า
ดูผล
คนที่เขาไปดูทางเพจแล้วเนี่ยเห็นจากการช่วยเหลือคนพิการก็ดีหรือว่าการที่ สร้างอาชีพสร้างอะไรเขาจะไปช่วยสนับสนุน กิจกรรมต่างๆนี่เขาสามารถจะไปสนับสนุนได้ที่ไหนยังไงครับ
อ๋อค่ะ เขาบางคนถ้าเป็นคนพิการรุนแรงเขาให้ผู้ช่วยคนพิการ พาเขามาร่วมกิจกรรมหรือร่วม
อืม
ในทีมงานศูนย์บริการเรานะคะเขามาที่ศูนย์บริการเราเลยค่ะ
ครับ
เรามีกิจกรรมเหมือน
ตอนนี้เป็นชมรม
ค่ะตอนนี้
อืม
กับศูนย์บริการด้วย
เป็นทั้งศูนย์บริการเป็นทั้งชมรมค่ะ
อืม ครับทั้งศูนย์บริการทั้งชมรมมีเพจไหมเพจของคนพิการมีแล้วใช่ไหม คน
ค่ะค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะไปสนับสนุนช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยเขาจะติดต่อไปที่เพจหรือจะติดต่อไปที่ชมรมยังไงครับ
ค่ะ
หน่วยงาน
ติดต่อในหน่วยงานในเพจชมรมเราเลยค่ะเพราะว่ามีเบอร์โทร
เพจชมรมนะ
ค่ะเบอร์โทรประธานเรา ได้ยินข่าวประธานเราเสียวันที่2 มกรานั่นนะคะเขาแจ้งไปแล้วค่ะ
อ๋อ
เพิ่งมีการสูญเสียไปแต่ว่าเราก็สานต่องานให้ประธานเราอยู่ค่ะ
อ๋อท่านประธานชมรมคนพิการไทยใจอาสาเพิ่งจะ เสียนะ
เสียค่ะเสียค่ะ
ทางสื่ออาสาประชาชน เพื่อช่วยคนพิการก็ขอแสดงความเสียใจนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวเราจะนำข้อมูลเหล่านี้ส่งต่อให้กับพี่น้องคนพิการต่างๆนะมีอะไรอยากจะฝากถึงกับผู้คนพิการต่างๆก็ตรงนี้ได้เลยครับ
อ่า อยากฝากว่าคนพิการไม่ได้พิการทั้งตัวและหัวใจฝากบอกว่าให้สู้และเข้มแข็งเราจะพัฒนา คนพิการ ให้ทั่วถึงค่ะ
ครับ ขอบคุณทางคุณสมพงษ์รักโคตรนะครับรองประธานชมรมคนพิการไทยใจอาสาและก็คุณอ่อนจันทร์นะครับที่มาช่วยกันแล้วก็ฝาก เรื่องของการสูญเสียท่านประธานด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้สื่ออาสาประชาชนอาสามาช่วยเพื่อคนพิการที่สัมภาษณ์นี้อยากให้ดูแล้วแชร์ส่งต่อไปให้มากที่สุดนะครับจะได้เกิดประโยชน์มากๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดี
ขอบคุณครับสวัสดีครับนี่เป็นเครือข่ายคนพิการนะครับและคนพิการต้นแบบที่ยังอยู่แล้วก็ช่วยเหลือกับทางพี่น้องคนพิการ ที่ปัจจุบันนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่า ประธานเสียท่านเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าทาง ชมรมก็ยังเดินทางต่อไปนะครับให้กำลังใจนะกับทาง ชมรมคนพิการไทยใจอาสานะครับ